Morning วันนี้วันจันทร์ก็ดี ไม่ได้อยู่หลายวันไม่ได้ออกกำลังกายกลับมาสะบักสะบอมไปเที่ยวก็สนุก ไปต่อสู้ๆนะคะ Vivi กลับมาติดออกกำลังกาย ไปกินบนเรือไปชีวิตบนเรือ วันนี้อากาศดี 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 โยกไป โยกไป โยกซ้าย โยกขวา โยกไปเลยค่ะ ออกกำลังกายที่บ้านไม่ต้องเสียดาย สตังค์ประหยัดหุ่นดี หุ่นสวย ประหยัด หุ่นดี หุ่นสวย ประหยัดทำตามค่ะ ยกขึ้น ยกลง นมไม่ต้องยกออกนะคะ นมคงไว้ ไปกิน ออกกำลังกาย ยืดเข้าไป ยืดออกไปขา แขนยืดเข้าไป ออกกำลังกายแบบตามวัย อันสมควรตามวัยเกษียณนะคะ เสียงมาแล้ว วันนี้อากาศดีมีแดด เดี๋ยวก็จะออกไปที่สวนหน้าบ้านนะคะ คุณแล้วก็จะเตรียมเสื้อผ้า คุณสามีก็จะไปต่ออเมริกาอีก3 อาทิตย์ โอ้ยข่อยเมื่อยข่อยคออยู่บ้านซะ <laughs> Vivi ไม่อยากไปอเมริกา มีแต่ตึกสูงสูง ไปอเมริกาก็ซื้อกระเป๋ามาฝากหน่อยเด้อ ซื้อกุชชี่มาฝากหน่อยเด้อ กุชชี่เนี่ยนะคะ ยกขึ้นยกลง ทำตาม ยกเลยยกขา ทดสอบขา แขน ขา ยกไป ยกไป ยกขึ้น ยกลง ยกแขน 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 ยกขา ยกแขน ยกขา ทดสอบ ออกกำลังกายเห็นไหมกระดูกยังดังกรอบแกรบเราตื่นขึ้นมาก็ดื่มนมหนึ่งแก้วนะคะ รีดพุง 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 ท่าหนุมาน รีดพุง ยึกยัก ยึกยัก ยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา ทำไป20นะคะ เดี๋ยวจะรีดพุง รีดพุง รีดเอว รีดเอวก่อนเอว บิดเข้าไปเอว บิดเอวเข้าไป บิดเอว บิดเอวให้มันหลุดไปเลย ให้ไขมันที่เอวหลุดไปเลยหนึ่งแล้วนับ1 ถึง 20นะคะ ค่อยกลับไปนับ1 ถึง 20ใครอยากเอวขอดอย่าลืมบิดเอวนะคะ ต่อไปจะรีดพุงรีดพุงรีดรีดพุง รีดพุง รีดไขมัน รีดพุง ทำตรงนี้ กดเอาไว้ยกขาขึ้นนับ1 ถึง 20รีดออกไปเลยพุง รีดออกไปเลย รีดออกไปเลย ล้มลงแล้ว ลุกขึ้นต่อ รีดไปเลยถีบจักรยานรีดพุง กล้ามเนื้อกล้ามแขนกล้ามแขนเจ็บเป็นมัดมัด ที่ไปจนเหงื่อออกนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำจนติดเป็นนิสัยก็ เราก็จะได้สุขภาพที่ดี สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ส่งหัวใจ ให้กัน รักกันชอบกันรักใครชอบใคร ก็ไปดูช่องนั้นใช่ไหมคะ ช่องที่มีสาระดีๆนะคะ ช่องที่ห้ำหั่นกัน ไร้สมองไร้สาระไม่ต้องไปดูใช่ไหมใช่ไหม ช่อง Vivi ช่องสุขภาพ นะคะ ด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็จะไปฟ้องกันไม่รู้จะไปดูทำไม ทำไปเพื่อ for what เพื่ออะไร for ทำไปเพื่ออะไร อยากเด่นอยากดังเหรอจ้าอยากเด่นอยากดังต้องหาวิธี สุขภาพดีๆ แขนนะคะใครอยากแขนเรียวแขนสวยบอกแขนสวยท่านี้ค่ะง่ายๆนั่งทำก็ได้นะคะ ยกบ่อยๆนะคะอย่าให้มัน เนี่ย มันจะมีเหนียงตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราใส่เสื้อ เสื้อมาแกล้งเสื้อกล้ามเสื้อเซ็กซี่มันเดี๋ยวมันจะย้อยลงมา เพราะว่าเราอายุเยอะ Vivi ก็อายุ62 ขวบ อายุเท่าไหร่ก็ ช่างเถอะขอให้เรามีความสุขไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นก็พอ ใช่ไหมคะ ยกไปนอนยกก็ได้นั่งยกก็ได้ คนที่ไปทำงานหนักๆก็นอนลงไปเลยยกขาขึ้นไป ขาจะได้เรียวๆนอนราบกับพื้นยกขึ้นไปเลยขานี่ แกว่งแกว่งแกว่งนอน แกว่งขา แกว่งแขน หมุนเท้าหมุนเท้าหมุนหมุน ทำตามนะคะ ถ้าใครอยากสุขภาพดีอยากหุ่นดีหุ่นสวยทำตาม Vivi บอก เราทำที่บ้านเราเราไม่ต้องไปเสีย ตังค์ใช่ไหมคะอย่าลืมทำตาม love love รักรักทุกคนรักรักทุกคนรักรักทุกคนอยากหุ่นดีสวยก็ต้องยกให้ รัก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 ทุกคน รักสุขภาพอย่าลืมดูแลสุขภาพของท่านนะคะ ไป วันนี้อากาศดีไปวิ่ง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  ไปเลย ทำความสุขหาความสุขให้ตัวเราเองรักรักทุกคนที่ให้กำลังใจ